ขายยาปลาต้อนเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยว
กูกินมาไม่เที่ยง แต่เนี้ยมึงเที่ยงงานแต่ว่าแก่ตรงนี้เที่ยง ถามที่พอน่ะก็พอถามก็ได้บอกเราเพราะไงเอาเราไปแก้เด้ออยู่ร่างเขากันแล้ว เราตรงนี้ เรียกมอไซค์
ขี้เอาขี้เอา จะรถไฟเนี่ย
ที่ของเราล่ะ
โอ้ยมันคือนี่แก้วนะ รักตาลูกเลยนะ แก้วไปนั่นไปขี้แก้ว
เราไม่เรามาก
มาใช้ข้างแกนี่หา อ่ะ
พ่อสักอย่างไม่น้ำก่อน
จากที่นี่เลย
เอาเพื่อนให้เรา
ซึ่งเมาไว้ไหนจริง
ต้องเพื่อน
แค่ที่หลับใจที่สุดใจเนี่ย
น่าแล้วจะไปใช้น่ะ น่าจะไปใช้น่ะ
เราเรา
พี่นาปวดใจพี่นาจะถึงว่าไปเอาเรายัง
เนี่ยเขามาไปวอดฟังปัน
เอามาให้คนเป็น
แม่โอ้ยเก่งควายหรอก เขาขี้เป็นว่าท่าน ตัวอย่าง
พ่อใหญ่นะสิปล่อยกูนะ
นั่นเดียว
ของมีอยู่แรง แรงส่งของเรา ยังว่าสิพาไปส่งของฉันอยู่คุกหนาวซาเล้งไปยังว่ามันเหลือรถ
มันไป เข้าไปก็บังคับ มันไปบ่เป็นเลย
ไม่ที่เขาใกล้ใกล้เข้าห้อง โอ้เสียเสียไปไป
โหลมแรงมาก ให้เพื่อนๆดูหน้าหนาวภาคอีสานเนี่ยเป็น เป็นพื้นที่ที่ลมจะแรงเพราะว่าไม่มีภูเขาบังไง มันจะเป็นทุ่งโล่งๆยาวมาจากโน่นสปปลาว ข้ามมาอำเภอโพนพิสัยใช่ไหม เนี่ยดู ลมนี้เขาเรียกลมไซบีเรียมันจะหอบอากาศหนาวจากไซบีเรีย เหมือนเราไปเที่ยวที่อื่นอ่ะหนาวจริงแต่ลมจะไม่มี เนี่ยอันนี้มันเป็นพื้นที่ที่ว่า เป็นจังหวัดอุดร ต่อมา อุดรแล้วจะไป ติดกับ จังหวัดหนองคายลมแรงนะให้ดูให้ดู น่ากลัว อืมลม นี่เสียงลมนะเนี่ยนะ ลมแรง เสียงลม ลมแรงมาก ลมหนาวเริ่มมา อีกแล้ว ถึงมีเพลงไง เพลงของคนอีสานถึงมีเพลงที่เกี่ยวกับลม เพราะมันลมมันแรงจริงนะดูลมลม ไม่ใช่ลมหัวกุดนะครับ นี่คือลมหนาว โอ้ย น่ากลัวมากดูดิ อันนี้เก็บกู้
โอ้ตาย
โอ้เราไม่รู้ว่ามันกินได้นะโอ้เนี่ย
มันอร่อยด้วยนะเนี่ย
ผมกินได้จริงนะเนี่ย
แต่ว่าองยานี่มันฟงนะเนี่ยมันฟง องยานี่มันฟงมาพี่ละ
รสชาติเขามันเหมือน ลูกแมคคาเดเมียนะ
โอ้ยแซ่บอยู่เด้ออัลมอนด์
โอ้ยมันอร่อยกว่านะเนี่ย
อัลมอนด์ ใจบัดนี้เด้
โอ้ไม่น่าเชื่อว่า
ก็ลกก็ลกบัดนี้
บ้านเรามันของกินเยอะนะ
ก็ลกวะ ก็ลกบ่มั่นใจแต่ว่าหน่วยบางอย่างนี่กุลุกกุลุก กินแซ่บเลยล่ะ
เขาจะมันมันเนาะ มันมาก
น่ะ
เนี่ยลูกเขา
โอ้ย
นี่พอเขาหล่นมาใช่ไหมเขาจะแห้งแบบนี้
พ่อกินกระปูมันเถอะ
ก็จะเป็นลูกแห้งมา
มันทุบยาก
อาก็ว่าพักหลัง
อ
ผักหวานกับว่าผักืคะ
ม
มันก็ใช่ข้างแค่ลูกพี่
ก็ไม่เคยกินนะ แต่รู้ว่ามันกินได้มันแปลกดิ
มันก็เคยกิน
ว่าเกิดมาไม่เคยกิน
บ่กินแต่ต้นมันน่ะ
บ่กินแต่ต้น
ไอ้ทำไปเล่นไปนี่แมคคาเดเมียแม่งสู้ไม่ได้นี่ดิ
เด้
เอ้ยบ่กิน
อ้อตาย
มันมันกว่าเยอะเลยเนี่ย
มันตัว
บ่กิน
หอมด้วย
มันมันหอมหอมเนี่ยแต่มัน
เอ๊ะไม่รู้มันกินได้ไหม
มันเครื่องที่กินมันเหนียว
นี่มันยังไม่สุกมันเลยไม่ค่อยหอม
อืม
นี่
อืม
บ่กินแต่ต้นมัน
โอ้นี่ต้นใหญ่มากเลยดูดิ
นี่มาแล้ว
นี่
ขยายออกขยายออก
โอเคมาแล้วฮะ
ทุบทุบทุบ
เนี่ยที่ลูกที่เราถ่ายนี่เลย
ขายเอา
คนอีสานก็เรียกว่า หมากแหงน
วันนั้น
สาเหตุที่แหงนเพราะแหงนดูว่ามันต้นมันใหญ่นี่ไง
ต้นมันใหญ่ต้นมันสูง
หมากนะ
ขายไว้
ว่าเอาน้ำหมูเขาเกียร์
เพราะว่าพื้นนี่ผมที่แม่มันที่
เออนี่ละ
ที่วันมาว่าที่วันว่าของมันเด่น
ก็ของเราทั้งสองแหละแต่ว่า
โอ้ย
วัดไปเอาไปส่งหอดหันแล้วก็แล้วแต่ที่บ้านของใครของใคร
ไปนั่งพื้นหนึ่งประตูใหม่ๆมันสั่นเกิดใหม่ๆยัง ต้องกินนี่
โหก็จะได้กิน ยากมากกว่าจะได้กิน
จักได้
ไม่ใช่ง่ายเลย
บ่รู้
โอ้ย
ต้องหา
เอามานี่ด้วย
เอา
ทุบ
อ๋อ
ทุบ ทุบโชว์ คุณ
โอ้โห
ทุบง่ายอยู่บ่
เกี่ยวกันแล้วบ่
แตกอยู่บ่ เกี่ยวกันบ่
เนี่ยกว่าจะได้กิน
แม่น
มันจะฟ่งนะครับ มันจะฟงไป โอ้มันโอ้มันยากมากเนี่ย
อืม
ยิ่งกับเม็ดมะม่วงอีกกว่าจะได้กิน
ได้กินพี่น้อง
เลยเป็นคนจีนเลยฟุ้ง
โอ้โห
บ่อยากบ่อยากพากอะ
ฟุ้งเลยบ่
โอ้โห
ได้กินไปเนี่ย
ได้กินบ่ได้กินก็บ่รู้
อ่านั่นไงได้แล้ว
เนี่ยเนี่ยโอ้อยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมเม็ดมันอ่ะ
นั่นเอาไปยื่นให้กล้องเพิ่นเบิ่งหันเด้
โอ้สุดยอด
เม็ดมันเท่านี้แหละ
เนี่ย
เอามาทุบ
นี่เม็ด
ที
บ่อยากพากแล้วผักพาก็ว่าผักหวาน
โอ๊ย อร่อย มันมัน แต่มันกินยาก
เพราะมันกินยากเนาะ
ต้องหาแนวมาทุบ
แต่บ้านไหน
อ้าวไปแล้ว นี่ไง
ลองเบิ่ง
ดูลูก
หนังกระติกบ่ค่อยถือแม่
ลูกมันร่วงเต็มพื้นเลย
ไง ยิงเอาเลย ยิงเอาเลยเหรอขาบ่วงเขาคิดว่างูเห่าเว้ยขู่คนเว้ย สิงเสือน่ะ
ห้าโลเตียง
ไม่ได้ว่าโหดไงหลีสิงเสือพี่
ไปนอนนั่นก็ได้
ไม่
ว่านบักตั้มบักตั้มนี่ก็เป็น
ไม่คิดว่ามันกินแล้วมันรสชาติมันดี ดูดิ
เสียง
เพราะว่าไปเกียรหน้ามัน
ตามรังสองบาท
ดูลูกมันร่วง
มันพาไปเกียรหน้ามันบาดพี่น้อง
เยอะมาก
ว่าแม่นนี่ล่ะ เอา
เขาเลี้ยวเลี้ยวโค้งมันสิไปคล้องเป็นห่วยห่วย
แต่มันแข็งอะกินยาก
เป็นห่วยพื้
อันนั้นผู้สาเลย
น้องพื้
ไปน้องไงใต้น้องไงฟังหั่งโอ้
โอ้แม่น
สามลังสองบาทก็นะ ก็บอกเขาไปหา
หมากแงนแต่
แค่ว่าน่ะ
เอาธนาคารอยู่ไปทางไหนวะ
เป็น อะไรเบ้เลย
เอาเนี่ยนอนหน้า
เออนอนหน้ามื้อนี้น่ะ
ไปผูกปล่อยให้บัด
นอนหน้าบอกเขา
แกบ่ใส่ดอกแกนอนหน้า
บอกกัน
นอนหน้าแล้วกัน
บอกเขา
นอนหน้าแล้วกัน
ผมจะซื้อคนร้อยหนึ่งนะ
นอนหน้ากัน
ครับ
อื้อหือ
ว่า
นี่นี่จักหลัง ห้าสิบเจ้า
ผมเอาร้อยหนึ่งผมเอาร้อย
เจ้าหลังมันไปก้อนเอา
เออนั่นแหละมองนั่นแหละ
เอาร้อยหนึ่ง
รับแปดสิบเลยเราที่หลัง
ที่ต้นท่ามเลยท่าม
มีต้นเดียว
ร้อยหลังสองร้อยเงิน
หมากแงน
ว่าแม่
กินได้
มาอย่าง
อย่างนั้นน่ะ
ถ้ากินหลายมันเมาอ่ะ ว่าโมเมนต์บ่ยางมันแข็งหด
ของห้องบ่วงมาหลายบ่วงหาหกหลัง
กินพญานาคอยู่
มันเป็นแมค
กินเลยเป็นพญานาค
ลูกแมคคาเดเมียอีสานเด้
เริ่มต้นหนึ่ง
อืมข้างในมันจะเป็นไง
เรา
เราโหลดเมื่อกี้ เขาไม่คิดอย่าง
เปิดเปิดขึ้นเปิดขึ้นเน้นบ่
กินไปกินมาก็ต้อยใส่เหล้าขาว
บอบ่ไหวดอกมันหรอก
ถ้ามีบ่วงหลายไปใส่ได้บางสิ่งมันคือน่ะไปใส่โลด
สองเจ็บใจ กินของได้หลายมัน
สิพาไปก็ได้
โอ้ยมันส่งออกรุ่นมูจ้ะออกฟังไงเปรียบหมดเนาะ
ไปกิน
เอาพวก
บอเพิ่นเหมือนเหมือนเพิ่นสุดนะ
พญานาคได้นี่ต่อไปก็กินเหล้าขาว
มันเพื่อนน่ะสิพาไปก็ได้
หน้า
มันเป็นยาบำมันเป็นยาบำรุงร่างกายฟังแน่นี่ก็เลย
แห้งลง
พาไป